เอวามสุตังเอกังสมัมังพักวาพารานสียังวาหาราติอิสิปัตะเนมิคาคทายเยตัตะละโขพักวาปัญจภิกขิเยพิกข,ขูอามันเตสุสิเทวะเมพิกขเวอัตตาปะภาชิเตนณณนเสวิตภาโยจายังกาเมสุกามสุขันลิกกานุโยโคฮีโนคัมโมโปทุชานิโกอาณนะ ริโยอะนัตถสันหิโตโยจายังอัตติกีละมาทะนุโพโคทุกโอ,อาอนะโลริโยลิโยอนัตถสันหิโตเอเตเตพิกขเวอุโพอันเตอะนุปคัมมะมัชชิมาปฏิปทาตถาคาเตนะอาภิสัมพุทธา จักขูกะละนียานะกะละนีอุปสัมายะอภิยายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกาตมะจะสาภิกขเวมัชิมาปฏิปทาตถาคาเตนะอภิส hmm. <fe>. ัมพุทธาจักขูกะละนียานะกะละนีอุปสัมายะอภิยายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายะอายะ เมวะอาริโยอัตถังคิโกมะโคเสยยะถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกับโปสัมมาวาจะสัมมากรรมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอะยังโขสาวพิกขเวมัชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสามพุทธาจากขุกกรนียานการนีอุปะสมายะอภิญยะ สัมโพธายะนิพานายะสังวตตัตติยิทงังโขปนะพิกขเวทุกขังอาริยสัจจังชาติปิดทุกขาชาลาปิดทุกขามาละนปิดทุกขังโสกป,ปาลิเทวะทุกขามุโทมานัตสุป,ปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปายโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยํปิดยาปิดฉังนะละพัติตามปิดทุกขังสังขิตเตนะ ปัญจุปาทานักขันธาทุกขาอิทางโขงปนาภิกขเวทุกขาสามุทายโยอริยสัจจังยะจังยายัาตันหาโปโนภาวิกานัตถิลาคะสหขาตาตัตตะละตัตะต,ตละลาภินันทีนีเสยยะถีทางกามตาาะตันหาภาวัตันหาวิภาวะตันหาอิทางโขงปนาภิกขเวทุกขานิโรโทรอริยสัจจัง โยตัสาสาเยว,วะตันหายะอาเสสวิลาคะนิโลโทจาโคปฏิสักโคมุติอาณาลโยอิทางโหปหนาพิขาเวทุกขะนิโลทคามินีปฏิป,ปทาอริยสัจจังอายะอะยะเมวะอริโยอัดถังคิโกมะโค เสยยะทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทางทุกขังอริยสัจจันติเมพิกาเวปุเพอานานุสุตเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปธิยา,างอุทัปธิปัญญาอุทัปธิวิชาอุทัปธิอาโลโกอ,อุทัปปิ ตังโขหปานิทางทุกขังอริยสัยจจังปะริเยยันติเมพิกาเวปุเพอานานุสสุตเตสุธรรมเมสุจากของอุทภปาธิญาณังอุทภปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทภปาธิอาโลโกอุทภปาทิตังโขอาปนิทางทุกขังอริยสัจจังปะลินญาตันติเมพิกาเวปุเพอะนะนุสสุตเตสุธรรมเมสุ จักขงอุทปาธิยานังอุทาปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิอีทางทุกขาสามุทายโยอริยสัจจันติเมพิกขเวปุเพออนานุสุตเตสูตรธรรมเมสูจักขงอุทปาธิยานังอุทาปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิ ตังโขปานิทางทุกขาสามุทายโยอริยสัจจังปะหาตามพันติเมพิกาเวปุเพอานานุสุตรเตสุตรธรรมเมสุตรจากของอุทาปาธิยานางอุทาปาธิปัญญาอุทาปาชิวิชาอุทาปาธิอ,อา,อาโลโกอุทาปาธิตั้งโขปานิทางทุกขาสามุทายโยอริยสัจจังปาหีปาหีนันติเมพิกาเว ปุเพอนานุสุตเตสุธรมเมสุจากขงอุธาปาริยานังอุธาปาริปัญญาอุธาปาริวิชาอุธาปาธิอาโลโกอุธาปาริอีทางทุกขานีโลโทอาริยสัจจันติเมพิกาเวปุเพอนานุสุตเตสุธรมเมสุจากขงอุทาปาธิยานังอุธาปาริปัญญาอุธาปาธิวิชาอุธาปาริอาโลโกอุธาปาธิตังโขปานีทางทุกขานีโลโทอาริยสัจจังสันสัชิกาตับ ตับพันติเมพิกเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจากขงอุทาปาธิยานงอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอาโลโกอุทาปาธิตังโขหปาณิทางทุกขานิโรธอรลยสัจจังสัจฉิกะตันติเมพิกเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจากขงอุทาปาธิยานังอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอาโลโกอุทาปาธิ อีทางทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิกขเวปุเพอานานุสุเตสุธรรมเมสุจักของอุทธปาธิยานังอุทภปาธิรัญญาอุทภปาธิวิชาอุทธปาธิอาโลโกอุทภปาธิตังโขปานิทางทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังพาเวตับตับพันติเมพิขเวปุเพอน นานุสุตเตสูทมเมสุจากของอุทาปาธิยงธา,า,อา,ายงอุทาปาธิปัญอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอาโลโกอุทาปาธิตั้งโขปาณิทางทุกขังนิโรโทรค,คามินีปฏิป,ป,ท,ปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมพิคเวป,ปเุเพานานุสุตเตสูสาทมเมสูจากของอุทาปาธิญาง,งอุทาปาธิาปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอาโลโกอุทาปาธิ ยาวกีวันจะเมพิกขเวอิเมสูจะตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปาลิวัดถังทวาทสาการังะถาภูตังยาณทัสสานังนสูวิสูธังอะโหสิเนวตาวาหังพิกขเวสะเทวเกโลเกสามะรกเกสะพัมมะเกสัตสามมณาภามะมะนิภามะนียาปะ,ปะชายะสะเทวานุต วะนุตสายะอนุตตะลังสัมมาสัมโพอาภิสัมพุโทโธปัจัญญาสิงยะโตจาโโเมภพิกะเวอิเมสุจัตตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปาริวัฏถังทะวาทะสากาลังยะถาภูตังยาณทัสสานางสูวิสุธังอะโหสิอาทาหังพิกาเวสะเทวเกโลเกสามารกเกส,รรกสรรกัพพมะกกสัพพมมะเก สัตสมัมมณพามานียาปาชชายาสเทวมนุษยายะอนุตตาลาังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปันปัญจญาสิงยานันจะปัณะเมทัศสสานาังอุท้าปาทิอากุปปานเ,นเมวิทมุติยาอายะมันติมาชาตินัตถิธานิปูปนภะโวติอิทะวะอ,อิทะมะโวจะพะคขวา อัตมะนาปัญจวัคคิยาภิกขูภควะโตภาสิตังอภินันทุงอีมัตสมินจากปันนาเวเว,เวยากาลนัสมิงสมิงพันยะมาเนอยัสสะมะโตโกนทันยัตสาวิละชังวิวตมะลางธรรมะจักขุงอุทธปาธิยังกินจิสามุทธะยะธรรมมังสพะพัน สัพพันตังนิโรธธรรมมันติปาวัตติเตจพักวาวตาธรรมะจักเกภุมภูมมาเทวาสัทธรรมามนุษสาเวสูงเอตัมพักววัตาละพาลานสิยังอีสปปตะเนมิคาทาเยอนุตตาลังธรรมะจาักกลางปาวัตตาปาวัตติตังอปาติวัติยังสามารถเนนะวาพามะเนนา วาเทเวณาวาเลนะว,า,า,นะวาพัมมุนาวาเกณจิวาโลกักสมินติภูมิมายังเทวานางสัตว์ทางสุดตวาจัตุมหาราชิก,กาเทวาสัตธามนุษสาวสูงจัตุมหาราชิก,กานางเทวานางสัตว์ทางสุดตวาตาวติงสาเทวาสัตธามนุษสาวสูงตาวติงสานางเทวานางสัตว์ทางสุดตวา ยามาเทวาสัตธามนุษสาเวสูงยามานางเทวานางสัตว์ทางสุตตวาตุสิตาเทวาสัตธามนุษสาเวสูงตุสิตานางเทวานางสัตว์ทางสุตตวานิมานลรตีเทวาสัตธามนุษสาเวสูงนิมานลรตีเทวานางสัตว์ทางสุตตวาปารินิมมิตตาวะสาวัตตีเทวาสัตธามนุษสาเวสูงปารานิมิตตาวะสาวัต ตีนางเทวานางสัตว์ทางสุตตวาพมะมกายิกาเทวาสัทธมนุษสาเวสูงเอตามพัคกวตาภาลานสียังอิสีตะปะตะเนมิขทาเยอนุตตะลังธรรมะจักกังปวัตติตงังอปติวัติยังสามาเนนะวาพามเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาพัมมุนา วาเกนะจิวาโลกัสมินติอิติหาเตนะขะเนนะตะเนมุหุเตนะยาวะพัมมะโลกาสัโทโธอัพคุขขัดชิอายันจะทะสะสะหัดส,สีโลกาธาตุสังกรรมมันสังสังกรรมปีสัมมาสังกรรมปีสัมปะกมปีสัมปะเวทิอัปปะมาโนจะ โอลาโลโอพาโโโลเกปาตุระโหสีตาติกมเมวะเทวานางังเทว,วานุภาวังอาทะโภพคาวาอุทานาังอุทาเนสิอัญญาสิวะตะโกโพทัญโยอัญญาสิวะตะโกโพทัญโยติอิติหิทางอายัสามะโตโกทัญยัสสะอันอัญยาโกทัญโยเตวนานาังอาโหสีติ